เอา นั่งเข้าไป เป็น กิจวัตรแต่ละมื้อแต่ละเว้น อย่ามันได้ขาดตอน คันบ่ซั่นก็เอิ้นบ่บ่เอิ้นว่าวัด วัดก็เฮ็ดให้มันบ่ให้ขาดตอนกิจวัตร ถ้ามันขาดตอนมันก็บ่ได้ผลหลาย คันเฮ็ดให้มันต่อเนื่องไปคือน้ำไหลมันก็ได้ผลหลายต่อเนื่องไปไหลช้าไหลค่อยบ่ให้มันขาดตอนมันก็ไหลไปเรื่อยๆมันก็ไปถึงจุดหมาย น้ำจากที่สูงก็ไหลลงสู่ทะเลก็สิ บ่ได้ขาดตอนบ่ได้เหี่ย แห้งหายไปไส จิตใจเฮาก็คือกันคันได้ต่อความดีต่อบุญต่อ สายบุญสาย ธรรมเข้าไปเรื่อยๆมันก็สิ ส่งสูงขึ้นไปเรื่อยล่ะส่งอ่ายู่เฮาขึ้นไปเรื่อยยู่จิตใจให้สูงขึ้นไปเรื่อย แนวใดที่สิส่งเจ้าของแนวใดสิที่ดึงเจ้าของบ่มีผู้ใดมาดึงให้เฮาดอกคันบ่แม่นเฮา อัตหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนนี่มันเป็นจังซี่ละมันบ่แม่นว่าถ้าผู้นั้นสิยู่บุญไปให้ถ้าผู้นี้สิส่งบุญส่งกุศลไปให้มีตั้งแต่เจ้าของนี่ล่ะสิส่งเจ้าของ พึงระลึกให้หลายคิดให้หลายมันบ่มีผู้ใดสิมาดึงผู้นั้นได้ผู้นี้ได้คันมันมีผู้ดึงได้ก็แสดงว่าพระพุทธเจ้าสอนผิดแสดงว่ามันดึงบ่ได้มันเป็นแค่ผู้บอกทางผู้ชี้แนะแนวทางซื่อๆพระพุทธเจ้าเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ เฮ็ดให้เพิ่นเพิ่นบอกแต่ทางซื่อๆทางปฏิบัติไปไสมาจังใดซื่อๆมันจังสิเกิดประโยชน์เกิด สมเกิดบุญเกิดกุศล ขึ้นได้คันบ่เฮ็ดเอาบ่ปฏิบัติเอาสินอนอยู่ซื่อๆให้พระพุทธเจ้ามา ดึงเอาดึงเอามันก็เป็นไปบ่ได้มันก็บ่มี ก็บ่มีตามที่ผ่านมาก็บ่มีจนเดี๋ยวนี้ก็บ่มีผู้สิเฮ็ดได้ผู้สิไปถึงก็มีแต่ผู้ลงมือลงมือเอง อยากอยาก เองอยากเป็นเองอยากได้ดีเองอยาก ฮู้อยากเห็นเองฮู้ธรรมเห็นธรรมเองมันจังสิเกิดขึ้นคันบ่อยากเองผู้ใดสิบังคับให้มันก็บ่ไปเพราะว่าใจมันบ่มีศรัทธาใจบ่มีศรัทธามันก็เฮ็ดอิหยังไปบ่ได้ คันศรัทธาเชื่อมั่นศรัทธาตั้งมั่นไว้แล้วว่ามันสิเป็นมันสิไปตาม ที่พระพุทธเจ้าเพิ่น ว่าไว้เพิ่นกล่าวไว้เพิ่นประทาน คำพระธรรมคำสอนไว้เฮาเชื่อมั่นหม้องนี้เฮาก็เฮ็ดลงไปตอนนี้เฮาเชื่อมั่นมาเบื้องต้นเฮาเชื่อมั่นในการทานการเฮ็ดผลทานการเฮ็ด รักษาศีลเนี่ย คันจังไดมันสิเชื่อมั่นในทางการภาวนาตัวบัดสีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาเพิ่นก็ว่าศีลเฮ็ดให้เกิดความสุขศีลเฮ็ดให้เกิดโภคทรัพย์อันนี้เฮาก็เห็นอยู่นี่ข้าวปลาหน้าน้ำอาหารการอยู่การกินที่อยู่อาศัยปัจจัยสี่ก็บ่ได้ขาดบ่ได้เขิน อันแค่มาพากันรักษาศีลซื่อๆคันสิเฮ็ดจังไดมันจังสิเกิดอานิสงส์ทางการภาวนาตัวบัดนี้ให้ท่านเดี๋ยวเป็นผู้ บ่อึดบ่อยากเป็นผู้ ได้พละกำลังจังซี่ให้รักษาศีลเนี่ยนี่เป็นจังได เฮ็ดจั่งใดสิเป็นเรื่องของการภาวนาต่อกันไปอีกนี่ล่ะแนวจากให้มันเป็นให้มันไปภาวนามันเป็นเบิดซุคนผู้ใดผู้เล็กผู้น้อยเด็กน้อย บ่ว่าผู้เฒ่าบ่ว่าจังซี่ล่ะมันก็ เป็นอากาลิโกไปเบิดเฮ็ดให้มันเกิดขึ้นเฮ็ดให้มันยิ่งใหญ่ขึ้นมาในจิตในใจเจ้าของ ส่วนมากมันบ่เป็นไปจังซั่นมันเป็นไป เชื่อแต่หมู่อ่าเชื่อแต่หมู่ หมู่เจ้าของน่ะหมู่อิหยังคันแม่นหมู่ภายนอกกับหมู่ ชักจูงไปทางบ่ดีหมู่ เพิ่นเอิ้นว่าคบคนพาล อันนี้พวกนี้มันสิดึงเฮาออกไปคันแม่นอัน นำบ้านนำซองซุมื้อนี่เฮ็ดให้ปัญหาเฮ็ดให้บ้านเมืองมันเกิด ความเดือดร้อนอยู่นี่ก็ย้อนคบคนพาลนี่ล่ะคนพาลนี่พาไปเจ้าของไปไสบ่เป็นหนีหลบหนีออกต่างประเทศบ่ได้ก็ติดคุกอยู่นำล้นคุกล้นตารางอยู่นั่นน่ะปานนั้นว่าพากันว่าอันอยู่วัดมันสบายอยู่วัดมันสบาย บ้านบ่ได้เช่าเขาบ่ได้ซื้อเดี๋ยวเบิ่งสิหาคนมาบวชก็ยากวัดห้างถิ่มไปก็บ่อึดบัดถ้าคุกมีหม่องละจังหวัดเท่านั้นแน่นกันติ๊บผู้ใดก็ได้คุกล้นคุกพากันไปแหย่กันอยู่อ่ามันเป็นจังไดมันคือบ่พากันมาอยู่วัดหม่องมันสบายมันไปแหย่กันหยังในคุกตัวบัดนี่คันสิว่าไปหม่องหันอีกก็เพราะว่ามันเป็นหยังมันไปเชื่อคนพาลไปคบคนพาลนี่แหละคนพาลนี่พาลภายนอกพาลภายนอกเป็นจังไดเพิ่นว่าอเสวนาจะพาลนังมงคลชีวิตอันที่หนึ่งเลยข้อที่หนึ่งก็คืออย่าไปคบคนพาล พาลภายนอกมันเป็นจังไดคบคนพาลก็ได้ไปเป็นหาเป็นนักเลงพวกอบายมุขอบายภูมิทั้งหลายพากันเล็งเข้าไปหาชักชวนกันกินเหล้าชักชวนกันเล่นการพนันชักชวนกันท่องเที่ยวราตรีท่องเที่ยวกลางค่ำกลางคืนชักชวนกันเล่นสู้สู้ไส้ผู้หญิงผู้ชายบ่ได้เลือกบ่ได้เว้นก็ไปตัว หรือว่า อีหยังล่ะคบหาเลือกคบแต่คนชั่วๆนำกันอันนี้อันนี้เลือกการคบมิตรมันก็เลยตกไปทางอบายภูมิตกไปทางต่ำต่ำไปเรื่อยต่ำไปเรื่อยอันนี้มันคนพาลภายนอกหรือว่าสิพาลเกกมาเด็กเกเรนักเลงหัวใหม่จำซุมื้อนี่แม่นอันสูบมาพวกสูบมายาบ้าบ้านเฮานี่มันหลายว่ามันขายขนมอ่าเล็กๆน้อยๆก็ฮู้จักเบิดหม่องใดมันซื้อขายกันอยู่ไสบ่ฮู้แต่ตำรวจตำรวจมันเรียนมามันเรียนกายเด็กน้อยบ่ได้เรียนมันฮู้จักว่ามันขายอยู่ไสอันนี้ก็ เป็นแหล่งสะสมแหล่งคนพาลแหล่งร่วมกันของคนพาลหม่องทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก็อยู่นำยาเสพติดนี่ละบ่อนทำลายชาติก็ได้ นั่นเอาหยังมาล่อมันก็ง่ายเอาหยังมาดึงมันก็ง่าย เฮ็ดจังไดมันสิ ถดถอยออกไปอันนี้พวกคนพาลพวกนี้เฮาหลีกเลี่ยงได้เฮาก็ต้องหลีกเลี่ยงคันบ่หลีกเลี่ยงมันก็สิ หลงระเริงไปนำเขาไปทั่วไปทั่วยับไปเรื่อยขยับไปเรื่อยครับบ่สัตว์กัด ติดคุกติดตารางแทนเขาก็มีพวกมันฉลาดเนี่ยมันก็มาใส่เฮาเฮาเป็นเครื่องมืออันเฮาบ่มีความคิดบ่มีความอ่านบ่มีการศึกษาบ่มีการคิดไตร่ตรองบ่มีการคิดใคร่ครวญบ่มีหลักของความเชื่อเชื่อควรสิเชื่ออีหยังเชื่อจากเปลือกนอกบ่หรือเชื่อจากการกระทำหรือเชื่อจากสิ่งที่เห็นเนี่ยมันก็ถือเขาชักจูงชักจูงออกไปล่อให้ไปติดคุกบ่หน่อยเบิ่งตั้งแต่พวกอัน ยังไงตั้งแต่ข้าวเสือแดงเผาสารกลางบ่ทันได้ออกจากคุกกับบ่อึดเดี๋ยวเนี่ยอืมซุ่มสิติดคุกใหม่ก็มีเห็นข่าวอยู่เนี่ยแต่ว่าหัวหน้าใหญ่ซะแท้บัดหนีไปอยู่ต่างประเทศจังซี่ก็มันก็บ่ท่านี่ก็บ่ท่าอยากให้ พากันคิดพากันอ่านคันเฮาไปเป็นเครื่องมือเขาแบบนั้นเขาก็เอาแนวนึงนั่นล่ะมาล่อแต่เขาล่อบ่เบิดเขาล่อเอาสิทธิเสรีภาพเอาประชาธิปไตยเอารูปแบบการปกครองหม่องห่างหม่องนี้มาอ้างมันคือสิดีจักสิดีบ่ดีหังเดากันว่ามันคือสิดีก็ได้ถือกล่อไปบ่หน่อยผู้นึงบอกว่าเจ้าของสลาดเรียนรู้มาแล้วคักมาแล้วฮู้มาแล้วเห็นมาแล้วผ่านการเนี่ยมาแล้วอืมแต่ว่าอันนั้นมันแค่จินตนาการมันแค่ในฝันบัดทานในโลกของความเป็นจริงบอนเขาซะแท้ต้นแบบเขาซะแท้เขาก็ อืมสิล่มสลายแหละตัวอเมริกาจังซี่ก็บ่เบิ่งเด้บัดเฮาก็เลย ไปนำกันเอารูดอืมจักสิว่าจังได นี่ก็คือการชักชวนเขาโน้มน้าวไปมันอาจสิดีก็ได้บ่แม่นมันบ่ดีมันอาจสิดีก็ได้แต่มันใช้กับบ้านเฮามันบ่ดีจังซี่ก็ต้องได้เบิ่งเอาอ่าคิดพิจารณาใคร่ครวญเอาอย่าไปไปโดยความงงงมงายเฮานั่นคันเป็นความงงงมงายความมีอคติมาแทรกเออสั่งมันมันเป็นจังซั่นจังซี่มันเป็นผู้นั้นผู้นี้ก็ได้สั่งมันจังซี่อันนี้บ่บ่บ่เข้าท่าเฮ็ดจังไดมันจังซี่เข้าท่าก็คือใช้สติใช้ปัญญาคิดพิจารณาการคบคนการเลือกเชื่อผู้ใดหรือว่าผู้ใดผู้หนึ่งจะไปว่าเขารวยเขาเชื่อเขารวยเขาหน้าตาน่าเชื่อถือเขาเรียนมาสูงจังซั่นจังซี่ อันนี้เบิ่งดีๆคิดเลือกให้ดีอันนี้คบคนพาลภายนอกคบคนพาลภายใน ท่านที่เขาสิ มีตั้งแต่ภายนอกแล้วบ่แล้วยังไม่คนพาลภายในคนพาลภายในกับกิเลสในใจเฮานี่ละคันสินั่งสมาธิเจริญภาวนาคันสิปฏิบัติธรรมท่านสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ชักชวนไว้ที่ความง่วงหาวหาวนอนความลังเลสงสัยเฮ็ดไปจักสิได้หยังจักสิเป็นหยังจักสิดีหรือบ่ดีสงสัยเจ้าของตัวเจ้าของล้อเจ้าของออกมันคือสิเป็นจังซั่นคือสิเป็นจังซี่นั่นน่ะกิเลสมันมาชักชวนออก เพื่อนสนิทเฮาคนพาลภายในเนี่ยหมู่สนิทเฮาคันไปเฮ็ดนั่นไปนี่สิบ่ดีกว่าบ่ไปหา เล่นไพ่ไฮโลอยู่หั่นอยู่นี่สิบ่ใครกว่าบ่สิมานั่งสมาธิสิได้กินได้อยากอิหยังว่าไปสิตัวบัดมันก็ล่อกันออกไปชักจูงกันออกไป การเกิดนิวรณ์ทั้งห้าเกิดขึ้นมาดึงกันออกไปแต่คันสิปฏิบัติธรรมเนี่ยอันนี้ตัวกลางกั้นเนี่ยความขี้เกียจขี้คร้านความง่วงเหงาหาวนอนจักแม่นลังมาแต่ไสคันว่าสินั่งสมาธิเนี่ย ซ้ำบอกให้พระนั่งสมาธิได้ ใส่เขาเจ้าใส่บาตรให้เจ้าคนก็นั่งสมาธิให้ผู้ละผู้ละนาทีตัวรอให้เจ้าของนั่งไปเรื่อยๆนาทีหนึ่งมีคนสามสิบคนก็นั่งให้สามสิบนาทีทุกมื้อทุกมื้อไป ขยับไปอีกเขาเจ้าหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำก็ยังใส่เวลาโดนคนนั้นก็ใส่ให้อีกเนี่ยมันก็ผู้ละ สองนาทีก็สิได้ชั่วโมงหนึ่งผู้ละสามนาทีก็สิไล่ไปเรื่อยๆอันนี้เป็นการสร้างกลอุบายสร้างแรงบันดาลใจสร้างผลักดันจิตใจเจ้าของให้มันเกิดขึ้นสู้ขึ้นมาคำว่าซั่นมันก็สิไปเชื่อแต่หมู่เฮานั่นล่ะหมู่กิเลสเฮานั่นน่ะมันสิชักจูงเข้าไปแนวนั้นชักจูงเข้าไปแนวนี้ ล่อกันไปล่อไปในทางต่ำนั่นล่ะบ่ได้ล่อไปในทางเจริญบ่ได้ล่อไปในทางที่สูงขึ้น การเลือกคบคนก็เลยขึ้นมาเป็นมงคลชีวิตเพิ่นให้เป็นมงคลชีวิตการเลือกคบ เลือกคบคนน่ะเนี่ยมันมีคนทั้งสองอย่างเมื่อนี่ก็เว้าทั้งเรื่องของคนภายนอก บุคคลภายนอกกับตัวคนนี่แหละตัวพี่น้องป้องปายตัวคนเห็นกันโยงโยงอยู่นี่ล่ะมันคนสิคบไผบ่คบไผคนสิเฮ็ดนำเขาซ้ำใดบ่ซ้ำใดวางระยะห่างให้มันถึกว่าสิไปนำเขาเลยบ่หรือสิเฮ็ดนำเขาซุอย่างหรือสิเชื่อเนี่ยบ่เชื่อเนี่ยเออว่าไปก็ว่าไปแนวใดดีก็เลือกเอาแนวใดบ่ดีก็ เลือกทิ่ม ฮู้จักสลาดกินปลาอย่าไปกินเบิดโตมันสิติดคอคันกินก้างมันเข้าไปเฮาต้องเลือกกินตัวหม่องมันสิเป็นเนื้อเป็นประโยชน์ กันเลือกคบอีกที่สองก็เป็นเลือกคบกิเลสแนวใดมันเป็นกิเลสมาล่อมาจูงอ่ะคบคนภายในคนภายในกับคนคนภายในเจ้าของนี่ในจิตในใจเจ้าของเลือกเอาอ่ามีอยู่สองอย่างมันจะเสียเฮ็ดให้มันเป็นมงคลขึ้นมาเป็นมงคลชีวิตอเสวนาจะพาละนั่งเนี่ยบัณฑิตานันจะเสวนามันก็สิคบบัณฑิตมันก็สิเกิดขึ้นไปอีกเรื่อยๆเอตมังคลมุตตมังนี่แหละเป็นมงคลอันอุดมของชีวิตมันว่า เฮ็ดซ้ำนี่ก็ได้เป็นการปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมแล้วการแสดงธรรมก็เห็นสมควรแก่เวลาก็จึงขอยุติไว้เพียงแค่นี้ขอความสุขความเจริญก็จะมีแก่พี่แก่น้องลูกหลานทั้งหลายทุกตัวหน้ากันเถิด เอาละพรนั่น
สัพพโรควินิมุตโตสัพพสันตาปวัจจิโตสัพพเวรมติกันโตนิพุโตจตุวังภวาสัพพิติโยวิวาจันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตารา สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวาทันติอา วันโนสุขัง ภาลัง
กินข้าวกินน้ำเตรียมตัวไปเฮ็ดงานต่อ